เฮ้ย ดูยังพี่ข้างทำ MV ตายแก
พี่สังคังอะนะ
ไม่ใช่พี่คลังพี่คุณคลังคุณคลังผู้กำกับ MV ดูก็รู้สไตล์แกสีอย่างเงี้ยเหลืองๆชมพูชมพูเนี่ยวัยรุ่นวัยรุ่นน่ะ
ดูแลไอ้สัตว์มีมึงมีกูเพื่อนกันตลอดไปเนี่ย
ไม่ใช่ Me U Me Gu อันนั้นหนังสมัยไหนอ่ะ มีมึงมีกู
ไอ้เหี้ยดูจำหน้านางเอกมีไม่ได้เลยอะจำได้แต่ถุงน่องกางเกง
สามคนเนี่ยมึงเอาใคร
โอ้ยสามคนนี้ต้องเอาวองเมียมึงดีกว่า
งั้นเอาเมียมึงมาแลก กำลังอยากได้คนมีลูกพอดีเลย
โอ้ยมึงทนเมียกูไม่ได้หรอก
ใครทนได้
เอาเอ็มบีดีกว่าเอ็มบีดีกว่าเฮ้ยคิงคอง
เย้ใช้ CG ทำไมวะจริงๆแม่งใช้พวกเราเล่นก็ได้ด้วยไอ้เหี้ย มึงดูดิ เย็ดแค่ คิงคองก็มาไหมเฮ้ยลงทุนนะมึงอ่ะยิ้มหน่อยดิยิ้มหน่อยดิ
กูยิ้มอยู่ไอ้สัส
เอาเรามึงยิ้มอยู่เหรอ
ยิ้มอยู่
เรามึงใส่หน้ากากไม่ร้อนเหรอ
ร้อนนี่
ร้อนพ่นไฟ
มันอะไรอ่ะ รอแป๊บ เดี๋ยวกูเอานิ้วชี้เข้ารูให้ได้ก่อน มันกดอันไหนก่อนวะกดอันนี้ก่อนใช่ไหม
กดไฟก่อน
กดไฟก่อน
กดไฟก่อน ว้าย ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยไม่ถุงมืออย่าเอานิ้วไปอุดตรงนี้สิพ่นข้างพ่นข้างพ่นข้าง ข้างข้างปาก พ่นไฟได้ด้วยเฮ้ย เจ๋งว่ะยักษ์มึงแม่งลงทุนว่ะ
ปีที่มันผ่านมากูคนเก่าตายไปแล้วปีเนี้ยกูจะมาเอาคืนปีนี้ปีกูแต่ตอนที่เป็นกูแล้วกูแกล้งคนอื่นอ่ะมันดูไม่มีพลังไงกูก็เลยใส่ชุดให้แม่งโหดเลย
เฮียเบียร์อยู่หลังบ้านเว้ยไปแกล้งมันให้กูเลยดิ
เอาคนแถวนี้กันเลยดีกว่า
มีแล้ว โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไอ้เหี้ยไอ้ยักษ์โอ๊ยไอ้เหี้ยโอ๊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 ย
ไปไหนอ่ะโอ้โหแม่งมันจริงๆว่ะปีนี้ปีกู
โอ๊ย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  เป็นเหี้ยมึงใครเนี่ย มึงโอ๊ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย มึงเป็นเหี้ยอะไรมึงใครมึงมาเล่นนี้กับกูเนี่ยเฮ้ยยังอีกไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ พอ บอกไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไอ้ยูนิค มึงใครเนี่ย
โอ้ยเหี้ยปวดหัวว่ะ
ยังอีกไอ้สัตว์โอ๊ยยังอีกไอ้สัตว์เฮ้ยสัตว์เฮ้ยสัตว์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 
เป็นไงบ้างสนุกไหม
โอ้โคตรมันเย็นดีว่ะพี่เราร้อนมาโดนน้ำโหสบายอ่ะ
โอเคปะ นะ
โห เย็นอย่างนี้โอ้โหสบาย
มึงใครเนี่ย แหมแต่งตัวเฮ้ยมาเล่นน้ำกันมา มา
ปาร์ตี้ปาร์ตี้น้ำ
เร็ว ปาร์ตี้แล้ว
โอ้ก็ดีเลย
มา เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เหี้ยเนี่ยร้อนเฮ้ย เฮ้ยกูเล่นบ้าอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย เหี้ยไอ้ร้อนเอ้ยโอ้ยสัตว์เอ้ย ใครเนี่ยมึงใครประสาทไอ้สัตว์ประสาทอากาศร้อนบ้าใช่ไหม โอ้ย
ตาย ร้อนร้อน เหี้ย
มึงบ้ามาจากไหนวะฮะมึงเล่นเหี้ยอะไรมึงเนี่ยฮะมึงใครวะ อุ้ย
เฮ้ย มึงคิงคองพ่นไฟเหรอ มึงรู้ป่ะบ้านเนี่ยถ้าจะมีใครเล่นไฟอ่ะต้องมีกูให้คนเดียวเว้ย
เอามาเลยเจมส์
จัดให้หนักๆ
เล่น เล่นกูร้องเป็นตุ๊ดเลยโอ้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 ยไงล่ะ จริงเว้ยของจริงเว้ยของจริงเว้ย
กินของย่างเว้ย
ของย่างเว้ย
เยี่ยมมันโหด
เก๋าเหรอ
ไอ้ยัดเองเหรอ
โอ้
โห นึกว่าใคร โอ้ยสัตว์
เอา
นี่กูเองไอ้เหี้ยจะเอาให้ตายเลยไง
เอาถอดหน้ากากเลยเฮ้ย
ถอดแล้วไอ้เหี้ย
หน้าเหมือนคิงคองเลย
ทำไมมึงไปเดอะแมสซิงเกอร์มาเหรอไอ้สัตว์หน้ากากคิงคองเหรอและสุดท้ายนี่ครับน้องๆพี่ๆแฟนๆทั้งหลายอย่าทำตามผมครับอย่าลอกเลียนแบบครับทุกอย่างเพื่อการแสดงเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับ ถือว่าผมกราบแล้วครับถ้าอยากดูอะไรแบบนี้กดกระดิ่งรอเลยช่องเฟเฟ่เดี๋ยวพวกเราทำให้ดูครับ แค่นี้ครับอย่าทำตาม ไหว้นะครับ